คน ว้าว พี่นีก็มาอยู่กับบรรยากาศจริงๆนะธรรมชาติจริงๆเลยโอ้ย มา ค่อยๆค่อยๆนะ เดี๋ยวเราก็จะลงพี่นีก็ว่าจะเก็บบรรยากาศอีกสักนิดนะก่อนลง สวยงามมาก พี่นีก็ทำ คลิปช็อตคลิปสั้น กล้องอันนี้มันกลับกล้องไม่ได้นะคะทุกคน ไม่รู้จะทำยังไงที่จะ เก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดู ก็จะเป็น เออแม่น้ำนะคะกลาง ภูเขา กลางภูเขา สูง สองพัน หกสิบหก นะคะความสูงนะคะ สองพันหกสิบหก เอ่อ จาก น้ำทะเลนะคะบนภูเขาเราก็จะเห็น หมอก ที่นี่ก็ค่อยๆเยื่อน ช่วงนี้เราก็ต้องเก็บ บรรยากาศเอาไว้เนาะเพราะเรามีโอกาส เราก็ไม่ได้ว่าจะมาได้ง่ายๆเนาะ เออช่วงนี้มันก็จะสวยไปทั่วนะคะทุกคนแต่เพียงแต่ว่า จะมีคนพาเรามาหรือเปล่าพี่ลิง จะชอบ วิวทุกจุดเลยนะคะ วิวจะสวยมาก วิวสวยจริงๆนะคะสวยทุกจุดนะคะ เออ พี่นีก็ทำคลิป หลายคลิปเนาะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าจะไปต่อยังไง <laughs> ก็มาหลงหลงไหลอยู่จุดนี้นะคะ เราก็เดินขึ้นมา ถ้าสมมุติว่าคนบางคนเนาะเขาก็จะเดินมาแค่ ขึ้นมานะ ที่อิตาลีนะคะ อิตาลีก็ติดเออ เขตชายแดน ของเออ ฝรั่งเศส สวิต อิตาลีนะคะ ก็จะสวยงามมาก พี่นีก็อยาก อุ้ย อยากเก็บภาพ บรรยากาศนะ มาฝากเพื่อนๆเยอะๆ แต่เพียงว่าเราจะได้มีโอกาสถ่ายทำ จากมือถือ มือถือของเรามันก็ เต็มนะคะ การถ่ายทำมันก็จะไม่ค่อย ดี เหมือนอย่างที่คิดนะคะ <laughs> สดชื่น เอาไปปลานโฟโต้ อากาศมันเย็นนะคะ ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่า อย่ารัดผมใหม่ <laughs> รัดผมใหม่ ผู้ชายถ่ายรูป กล้องมันตั้งไม่ค่อยได้ มันเป็นโขดหิน มันตั้งตรงไม่ได้อะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเออ จะไปหา เก็บภาพ ในเมืองด้วยนะคะทุกคน เพราะว่า เออ ไม่รู้ว่าพี่นี จะบรรยายยังไงนะ <laughs> ขากล้องมันตั้งไม่ได้ ความงามของเมืองนี้นะ เราก็ขี่ขับรถมาจาก เอ่อ เมืองที่พี่นีอยู่เนาะ ที่โลซานก็มามันก็ ใช้เวลา สองชั่วโมงฝ่าสามชั่วโมงก็แล้วแต่จะขับรถนะคะ แล้วแต่ เอ่อ จะขับ ก็ขับธรรมดานะ ผ่านมาเรื่อยๆนะ เมืองที่นี่มันก็จะมี เอ่อ ให้เรา ได้ เอ่อ ชม เยอะแยะนะคะทุกคน มันก็จะมี เออเมืองนู้นเมืองนี้เมืองอะไรให้เราชมนะ พี่ณีก็ว่าเออ เราไม่รู้ว่าเกิดมา โชคดี หรือว่าโชคร้ายเนาะ เพราะว่าเออมีป๋าเหล่ พา เที่ยวนะคะ พาเที่ยวไปเรื่อยๆนะเออแต่ละสถานที่เราก็จะไปไม่ซ้ำนะคะ ไม่ไม่ไม่ซ้ำ ก็ เออคือเราได้ไปเที่ยว ก็อยากเก็บภาพบรรยากาศนะคะ มาให้ ทุกคนชม เดี๋ยวพี่ณีก็ จะทำการลง แต่เสียดายนะคะกล้อง เออมือถือของเราจะไม่สามารถ เก็บภาพไว้ได้ให้เยอะๆนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ ที่ว่าเห็นหน้าพี่ณีเยอะ ฝ่าวิวนะคะ เพราะว่าพี่ณีเก็บวิวไว้เยอะแล้วนะคะ อันนี้ก็เพียงแต่ว่าเอาหน้าเราไปด้วยเนาะ คนจะได้รู้จักช่างภาพ ถ้าใครชอบ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะกล้องมันก็จะตั้งไม่ดีนั่นเป็น เออ ขากล้อง ไม่ดีนะคะ เดี๋ยวพี่ณีจะพาทุกคนขึ้นไปตรงนี้หน่อยนะคะ เราก็จะเดินอ้อม สวย สวยงามมากเนาะ ขากล้องไม่เท่ากัน ช่วงนี้มันก็จะสวย สวยมากนะคะ ช่วงนี้ คือ ก็สมควรนะที่จะ มาเก็บ บรรยากาศ ขาตั้ง ขาขามันหัก ขามันก็จะไม่เท่ากันนะคะ คือ ถ้าวิวจริงๆนะคะทุกคนเห็น ต้นไม้ที่ขึ้นแซมๆบนเขานะ มันกล้องนี้มันกลับเออกลับกล้องไม่ได้ ก็ให้ให้ดู ไป เรื่อยๆนะคะทุกคน ให้ดูความงาม เมื่อเรามาเที่ยวเราก็อยากเก็บเออ บรรยากาศ เอาให้ เพื่อนๆ โอ้ย เพื่อนๆได้ดูนะคะ โอ้โหสีสัน สวยงามมากเนาะ อากาศก็จะเย็นๆนะคะทุกคน เราก็จะมี เออ เวลาเรามาเที่ยวเนี่ย เราก็จะมีเวลาแค่ เออ สามวันกับสองคืนนะคะทุกคน เรามีเวลามาเที่ยวแค่ เห็นไหมเวลาเออ ต้นคริสต์มาสนะต้นสนเนาะเขา ร่วงเขาก็จะลอยมาเป็นน้ำเนาะก็จะเป็นเออสวย สวยมากๆนะคะทุกคน คือ ที่นี่เดินก็เดี๋ยวกลัวลื่นนะก็ต้องระวังนะ เออพากไปพากมานะตกหมดเลย <laughs> อยากเก็บภาพสวยๆด้วยเนาะโอ้ย แต่ อีกมือถือหนึ่งไอ้นี่มันหมดนะคะ เออ เออกล้องเต็มเนาะ กล้องเราเต็มเราก็เลย เอากล้องอันนี้มากล้องเก่ามากนะมาถ่ายแล้วตอนนี้เออ ถ้าเราถ่าย เราก็กลัว เราก็เออกลับไม่ได้นะมันเป็นกล้องเก่าเนาะ เออเดี๋ยวมีคนดูคลิปพี่นี้เยอะๆได้เงิน เราก็จะได้ไปซื้อ มือถือใหม่อะ จะได้หา จะได้ถ่าย <laughs> มีที่ถ่ายให้เออ เพื่อนๆได้ดูเนาะ โอ้ย ไป เราก็จะลงละ มันก็จะมี ที่เยอะมาก นะช่วงนี้เนาะแต่ไม่เป็นไรพี่นีเก็บภาพเออ สวยๆไว้ให้ เอฟ ซี เยอะแยะแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะ เพราะปกติถ้าเราขึ้นไลฟ์ได้เรามีอินเทอร์เน็ตเนาะ เราขึ้นไลฟ์ได้เราก็จะ ได้ มี ที่ อันนี้ปะเอาหางปักลาเบียง
Ouais, ouais.
อูละแมม
Bah oui,
อ่า
c'est pas
แม่จะเวียงผูกกล้วยสิ
Hein?
<laughs> จะคว้ากันว่าปักปักแล้ว เนาะ
Là, j'ai fait la plus jolie photo depuis là.
ฮะ
Depuis là, j'ai fait la plus jolie photo, je te la, je te la donnerai.
เอาไว้
Magnifique.
ว้าวว้าว มันสวยเนาะ โอ้ เว้ย โอ้ย ว้าวว้าว ก็จะเป็น แม่น้ำที่สวยที่สุดเนาะ ก็ว่าเนาะมันก็สวยจริงๆนะ แต่เราต้องเห็นด้วยตา หน้าร้อนนี่ก็จะคงเป็นอีกอย่างเนาะเราก็สามารถที่จะเล่นน้ำได้นะคะทุกคน Tu fais pas photo moi?
Hein?
Fais photo moi?
Oh, photo quoi, photo quoi.
<laughs> ไอ้ปันเลยย้อนคืนมาถ่ายรูป วิวตรงนี้สวยมาก
Je vais pas être l'appareil, enlève-moi ce machin. Mets-toi là. Là.
เดี๋ยวตั้งกล้องไว้แป๊บไปถ่ายรูปกัน
Voilà. Je vais couper parce qu'autrement. Là. Parce que là, attends, voir. Attends.
ตั้งจะใช้โพสเดี๋ยวผู้ชายเขาจะถ่ายรูปให้
Paul Denis.
พี่ดีเก็บภาพไว้เยอะเลยนะพบกันทุกๆคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ ให้พี่นี ด้วยนะคะจ้ามจ้ามกดไลค์ สวัสดีค่ะ